มันจะกด ก้อนใหญ่ ก้อนใหญ่ คนไปได้สบาย
ไม่ไหวยอมแพ้เลยขาสั่นมาก โฟกัสได้หรอ
จาก ข้างบนข้างล่างนะคะ ที่น้ำตกห้วยหลวง แต่ว่าก่อนที่เราจะลงไปเราก็ได้ไปเดินไปดูต้นน้ำตกทางนู้นแล้ว แล้วก็ได้เก็บภาพบรรยากาศมาเล็กๆน้อยๆเหนื่อยมาก เหนื่อยมาก
สุดๆครับ เห็นเขาขึ้นภูเขา
เส้นชัยแล้ว
ใครมาใครมา
บอล
เตรียมสัมภาษณ์หน่อยครับ เตรียมสัมภาษณ์บอลหน่อยอย่าเพิ่งให้บอลไปนะ ยืนสัมภาษณ์ตรงนี้ก่อน
ขึ้นมาพร้อมกันนะ แต่ว่า มาด้วย สัมภาษณ์หน่อย
สัมภาษณ์หน่อยครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
ความรู้สึกที่ขึ้นมา
ความรู้สึกที่ขึ้นมาเป็นไงครับ
สบายมากครับแค่หอบ
นับได้กี่ขั้นครับ
ไม่ได้นับเลยครับ มัวแต่คิดว่าเมื่อไหร่จะถึง
ปีหน้ามาอีกไหมครับ
มาครับ
ลงไปเที่ยวอีกไหมครับ
ลงแน่นอนครับ ใจยังสู้อยู่
ตอนลงมันง่ายๆแต่พอเวลาเราเรียกเลยนะครับพอเวลา
เดี๋ยวครับสัมภาษณ์หน่อยครับ
สนุกมากครับมาเที่ยวนี้มาทริปนี้
ลงกับขึ้นต่างกันไหมครับ
ไหนครับยังนับ1 ถึง 10ได้ไหมครับ
1 2 3 4 5 6 7 9 10แต่รู้ว่าปีนี้ตัวเองแก่มากครับ
นับ <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วครับ
36 ปีครับ
นะครับขึ้นมานี่ยังอายุ36อยู่นะครับ
น่าจะเป็น50แล้วครับ
<laughs>
โอเคครับ
ปีหน้าจะมาอีกไหมครับ
มาครับถ้าชมรมไกด์อุบลจัด
จะลงไปน้ำตกอีกไหมครับ
คงไม่ไปแล้วครับ
เริ่มมีคนยอมแพ้แล้ว
ขอบคุณครับ
เป็นภาคข้างใน
ปี้เหรอหรืออะไรนะทอฟฟี่ ทอฟฟี่หรือคอฟฟี่ ทอฟฟี่ใช่ไหม
ระวังลื่นนะ
ทอฟฟี่ แบบลดน้ำหนัก
สวัสดีครับสัมภาษณ์ก่อนครับ
สัมภาษณ์
รู้สึกเป็นไงบ้างครับ
รู้สึกเหนื่อยครับ
เนี่ย
ปีหน้ามาอีกไหมครับ
วันนี้ได้ภาพถูกใจไหมครับ
รู้สึกกล้องจะพัง
เมื่อกี้หนูลงไปถึงข้างล่างน้ำตกเลยป่ะ โอ้โห พ่อเดินไหวไหมล่ะ
ไปอุ้มพ่อขึ้นมาเหรอลูก เมื่อกี้ลงไปถึงข้างล่างเลยหรือเปล่า ถึงไหนครับเมื่อกี้
ถึงตรงกลาง
สบายดีไหม
สวัสดีครับ ขาตั้งกล้องก็หักแล้ว
เป็นไงบ้างครับ
ขาจังแล้วครับ สังขารเป็นเช่นนี้แหละ
เฮเซง สัมภาษณ์ก่อนครับสนุกไหมครับ
ก็พอใช้ได้ครับ
ได้ภาพสมใจไหมครับ
สุดยอดเลยครับ
ครับปีหน้าจะลงไปใหม่ไหมครับ
ไปทุกปีครับ
ไปถ่ายซ่อมไหมครับ
ครับ
มีอะไรจะบอกลูกน้องไหมครับ
จุ๊บจุ๊บ
นี่ครับเหนื่อยไหมครับ
สบาย